นอนแล้ว นอนนะครับ กำลังหาลายนอนครับ หาลายนอน ตอนนี้พักน้องนะ ใครอยากพักก็พัก พักน้องนะ เนี่ยไปเลย พักน้อง ให้ลงก่อน นั้นได้เปรียบ เริ่มเสียเปรียบ ไม่เงียบ ไม่เงียบ
พ่อบอยบอกสละสิทธิ์
หนักเลยนะ ไม่ไหว เข้าไป ให้เข้าไป
แรง
ใช่ไหม แรง
ครับ หมอพลอยครับผม มีคนมาเป็นกำลังใจให้แม่สำราญ200 คะแนน
ขอบคุณนะคะ
อยู่ในช่องครับแม่สำราญครับพ่อผมหมอพลอยนะครับ บอกขนมปัง10 ก้อน
แกะให้ก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ก้อน
ปัง
อันนี้10 ก้อนขนมปัง แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องผม200 คะแนนนะครับนี่ฮะ ขอบคุณแม่สำราญนะครับเดี๋ยว ขนมปัง10 ก้อนให้ช้างชารากับพายปีเตอร์
โอเคค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมให้ช้างชารารอบนี้บอกว่าแม่ว่าให้ช้างชารากับพายปีเตอร์นะครับ
มัน
เอานี่ฮะกำลังให้ คุณหมอจัดการให้อยู่นะฮะเดี๋ยวไปให้ช้างชารากับพายปีเตอร์กัน นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ขอบคุณแม่สำราญนะครับตอนนี้
แตกค่ะ
ก็
อันนั้นได้นะนั่นนะข้างหลังด้วยนะ
9 10ค่ะ10 ก้อน
ครับผมนี่ฮะ ก็ โอนมา 1,400 คะแนนนะครับแล้วก็ ให้ช้าง และให้คุณหมอนะครับนี่ฮะ ครับผมแล้วก็สนับสนุนน้องแอมนาอีก200 คะแนนนะครับ โอเค
พี่มานาไปป้อน
ยกไปเลยครับยกไปเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ <laughs> เดี๋ยวให้แม่ไปถ่ายให้เดี๋ยวให้ ไป นี่ฮะแม่สำราญอยู่ในช่องอยู่นะครับ
นี่นะคะ
ไป10 ก้อนนะครับ
10 ก้อนค่ะ
วันนี้
โอ้โหอะไรเยอะแยะจัง พี่ต่อ
ให้ปีเตอร์ ก้อนหนึ่งแล้วก็เอาไปให้ ช้างชารา
ปีเตอร์เก็บ ปีเตอร์มา
วันนี้ให้
หันมา ครับด้วยครับครับ
แม่ FC จากระยองเนาะแล้วก็หญิงรีเป็นคน สะพานบุญผมเป็นคนสร้างภาพให้
โอเคค่ะเราไปหาทางเต
ครับผมแล้วก็ไปให้ช้างชารา นะครับ
นี่เป็นพระด้วย
ทำบุญ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
มาด้วย อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับชื่อแม่สำราญนะครับ
ขอให้แม่สำราญมีสุขภาพแข็งแรง
แม่สำราญ
อยากทำบุญวันนี้ทำบุญวันพระ
เด็กๆน้อยจับเดียวรถ นี่มันพระ ไอ้หนูหนูนอนแบบโหสุดยอดเลย ไอ้หนู
นี่ครับ ไปเชือกละก้อน อันนี้ช้างชาราครับส่วนนี้
นี่ค่ะก้อยสิริ
อันนี้ซอยเซรี
เอาจ้าด้วยจ้า ก้อยสิริ
ซอยซีรี
พี่โถ ทำไรอะลูก อ๋อนี่จำปีที่ได้คนหมอบอกว่าบำรุงเยอะ
จำปี
นี่ครับอันนี้ขอบคุณแม่สำราญนะครับ
ๆปีขอ สองก้อนเลยนะคะ
ครับผม นี่แม่จำปี
แม่อะไรนะสร้อยสิริเหรอ
จำปีโหไม่จำปีก้อนเดียว
ซอยสิริ
ก้อยสิริ
มีสร้อยสิริ อ๋อไม่ใช่
พี่โท
ช้างชารา
พี่โท ไปมาไปมาไปมา
พี่โท
มา พ่อ
โอ้ยโดนน้ำจุ่มน้ำ โอ้โห จุ่มน้ำไปโอ้
พี่เพิ่มมา เก็บลูกตกหมดแล้ว
อ่ะนี่ครับนี่ครับ 10ก้อนนะครับ10 ก้อนครับแม่สำราญครับวันนี้ให้หญิงลี
โดนน้ำ อันนั้นโดนน้ำ
มาป้อนเนาะ
กลับไปที่เดิมหนู
ช้างชารากับพายปีเตอร์นะครับ
เอากลับเอากล้วยไป
เอาพากินแก้วดู
ถ้าไม่กินเดี๋ยวกลับไปที่เดิม
ก้อยซีรี
โอ้เขากินคนแก่เขากินแบบช้าๆนิดนึง
อ่า
อ๋อ
สว
สวนะ
สวเคี้ยวช้านิดนึงนะคะ
นี่ครับ
เออ
ป้อนมาแล้ว
ไม่ให้เลยหนูถือให้ จะได้
อุ้มจนขาด
ไม่หยิบ เอาข้างตามล้างแล้วเนี่ยไป หนึ่ง
ให้แม่นี่
โน่เยอะๆได้ไหมเนี่ยเขาบำรุง
อ่ะ นี่ตัวนี้ไม่ค่อยสบายใช่ไหม
เขาบำรุงเขาแบบ
แล้ว ปีเตอร์เนี่ยเขาป่วยเขาเป็นอะไรฮะปีเตอร์เนี่ย
เขาเป็นลำไส้อักเสบ
อ๋อปีเตอร์เนี่ยลำไส้อักเสบ
ใช่ค่ะหายแล้วแต่เราบำรุง
อ๋อ
นี่ไม้ปีเตอร์นะคะนี่มันเป็นไม้ปีเตอร์
ให้หนูให้หนู
อันนี้แม่ปีเตอร์
อ๋อแม่ปีเตอร์เหรอลูกอ๋อแม่ปี
ใช่ค่ะรัศมี
อันนี้
เตอร์แม่รัศมี
พระพังรัศมีเนี่ยคือแม่ของปีเตอร์
พี่โทไอ้ไป ร่ำรวยไปร่ำรวย
ครับผม
นี่ไปให้เรา
ร่ำรวยเหมือนช้างนะคะ
ทั้งร่ำรวยนะคะ
ร่ำรวย
อันนี้แม่ร่ำรวย
ร่ำรวยนะคะ
นี่ก็ฮันนี่
แม่ให้เลย
อ่ะ ครับครบ10ก้อนพอดีนะครับ
นี่นะคะฮันนี่
ฮันนี่
นี่ฮันนี่
เนี่ย
ครับอ่ะ เอาขอบคุณแม่สำราญหน่อยครับแม่สำราญ
ขอบคุณค่ะ เอาแม่สำราญขอบคุณนะคะ
น่า
ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแม่สำราญครับผมอ่ะป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ บรรยากาศวันนี้